รายงานการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1โรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 209 หมู่ที่ 3 ตำบลป่าสัง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการสอนในปีการศึกษา 2567 ในระดับปฐมวัยจำนวน 2 ห้องเรียน รวมนักเรียนปฐมวัยจำนวน 20 คน ในระดับประถมศึกษาจำนวน 6 ห้องเรียน รวมนักเรียนประถมศึกษาจำนวน 103 คน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 3 ห้องเรียน รวมนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 46 คน ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 170 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ภายใต้การบริหารงานของนายอาวุธลุนสูงยาง ผู้อำนวยการโรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล รายงานการดำเนินงานจัดการศึกษาปฐมวัยในโรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการจัดบุคลากรให้เพียงพอต่อชั้นเรียน มีการส่งเสริมบุคลากรให้เข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพในการจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง จัดโครงสร้างการบริหารจัดการและข้อมูลสารสนเทศที่เอื้อประโยชน์กับโรงเรียน ทั้งในระบบประกันคุณภาพภายใน การนิเทศติดตามประเมินผลภายใน ส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับช่วงวัย และมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างการเรียนรู้ของผู้เรียนในระดับชั้นปฐมวัย เพราะผู้เรียนในระดับชั้นปฐมวัยเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้ผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารอย่างต่อเนื่อง ด้านการใช้และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย และการจัดประสบการณ์ โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรปฐมวัยที่มุ่งเน้นให้เด็กมีพัฒนาการรอบด้าน มีการประชุมคณะครูและกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดในแต่ละด้าน ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยของโรงเรียน มีการส่งเสริมและพัฒนาครูในเรื่องการจัดทำหลักสูตรการจัดประสบการณ์และการจัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้เด็กได้มีการพัฒนาครบทั้ง 4 ด้านดังนี้ 1. ด้านร่างกาย โรงเรียนจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสพัฒนาการ การใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็ก การประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อและระบบประสาท ในการทำกิจวัตรประจำวันหรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้เหมาะสมกับวัย 2. ด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้แสดงออกทางความรู้สึกที่เหมาะสมกับวัย มีความสุขร่าเริงแจ่มใส ได้พัฒนาความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง และเกิดความเชื่อมั่นในตนเอง จากการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้เด็กเกิดความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง และเกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ 3. ด้านสังคม โรงเรียนจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ และปรับตัวอยู่ในสังคมห้องเรียน อีกทั้งเด็กๆ จะได้มีโอกาสเล่นและทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ 4. ด้านสติปัญญา โรงเรียนจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 และการเคลื่อนไหว ได้พัฒนาการใช้ภาษาสื่อความหมาย และความคิดความต้องการ รู้จักสังเกตลักษณะสิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสี ขนาด รูปร่าง รูปทรง รวมทั้งผิวสัมผัส และจดจำชื่อเรียกสิ่งต่างๆ รอบตัว นอกเหนือจากการจัดประสบการณ์ผ่านการเรียนรู้ และกิจกรรมประจำวันทั้ง 6 กิจกรรมแล้ว สื่อและนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ซึ่งสอดคล้องกับกิจกรรมในด้านที่ 3 โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย โรงเรียนได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และคุณค่าที่จะเกิดกับเด็กนักเรียนตัวน้อยของเรา ทั้งการเรียนรู้ในโรงเรียน ผ่านกิจกรรมแนวการทดลองต่างๆ ในแต่ละกิจกรรมของแต่ละวัน และกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้มีโอกาสเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับพี่ๆนักเรียนคนโต การได้ไปศึกษาแหล่งการเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ ภายใต้การกำกับดูแลทั้งโรงเรียนและผู้ปกครองผู้ที่มีส่วนติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นกัน การดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา โดยดำเนินการวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา จุดเน้น ทิศทางการจัดการศึกษา อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ เพื่อกำหนดเป็นมาตรฐานการศึกษา โดยประกาศใช้มาตรฐานและเป้าหมายการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานการศึกษาที่ครอบคลุมทุกระดับ ผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกำหนดเป้าหมายและความสำเร็จอย่างเหมาะสมและตรงตามเป้าหมาย 2. โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่เกิดจากการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน วิเคราะห์โอกาสและอุปสรรคเพื่อประเมินสถานภาพในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดกลยุทธ์การพัฒนา กำหนดแผนงานโครงการกิจกรรมรองรับที่ชัดเจน ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานลงสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่มีรายละเอียดของโครงการกิจกรรมที่ครอบคลุมมาตรฐาน ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำกับติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามแผนงานโครงการกิจกรรมต่างๆ ตามกำหนด ให้บรรลุเป้าหมาย ในการพัฒนาคุณภาพในรูปแบบ PDCA โดยการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย 4. การประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยวิเคราะห์มาตรฐาน เป้าหมาย กำหนดวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล และใช้เครื่องมือการประเมินที่หลากหลายเหมาะสม ดำเนินการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ภาคเรียนละ1ครั้ง มีบันทึกการรายงานผลการประเมินคุณภาพภายใน เพื่อรายงานผลการประเมินตนเองต่อผู้ปกครองและชุมชน 5. ติดตามผลการดำเนินการให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนติดตามผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงประจักษ์ เพื่อพัฒนาผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดความสำเร็จที่กำหนด โดยรายงานผลการติดตามต่อผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 6. จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง และจัดส่งให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่กำกับดูแล โรงเรียนมีการรายงานการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียนและผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบชัดเจน ครอบคลุมทุกมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และการประเมินแบบองค์รวม โดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีการตรวจสอบปรับปรุงพัฒนาคุณภาพของรายงานให้มีความชัดเจนและสมบูรณ์ รวมถึงเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ความเห็นชอบอย่างเป็นระบบตามช่วงเวลาที่กำหนด และนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 7. สถานศึกษามีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ให้มีความรู้ ความเข้าใจและตระหนักในความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน มีส่วนร่วมในการนำผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา และข้อเสนอแนะต่างๆ มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเลือกสรรข้อมูลสารสนเทศ มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนางาน เพื่อให้พร้อมกับการเตรียมรับการติดตามและการประเมินคุณภาพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องต่อไป รายงานการดำเนินงานการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 การประเมินความสามารถในการอ่านนักเรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การประเมินคุณภาพนักเรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนร่องคำวิทยานุกูลกำหนดแนวการดำเนินงานเป็น 13 ขั้นตอนดังนี้ 1. จัดทำและปรับโครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ครอบคลุมทุกกิจกรรมที่กำหนด 2. เมื่อวางแผนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดแล้ว ให้โรงเรียนตรวจสอบการวิเคราะห์หลักสูตร การกำหนดหน่วยการเรียนรู้ว่าครอบคลุมหรือไม่ หากไม่ครอบคลุมให้สอนเพิ่มในส่วนที่ตกหล่นไป โดยเฉพาะประถมศึกษาปีที่ 1 ประถมศึกษาปีที่ 3 ประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. วางแผนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 3 และครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. นำคลังคำศัพท์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นคลังคำศัพท์ที่ใช้เป็นกรอบในการสร้างข้อสอบโอเน็ตของสทศ ไปใช้สอนนักเรียนให้ครบทุกคำ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษให้อ่านออกและบอกความหมายได้ โดยสอนให้นักเรียนจำให้ได้มากที่สุด ตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน 5. จัดกิจกรรมตามแนวข้อสอบของสทศ ในชั้น หรือกำหนดกิจกรรม วันเวลาให้ชัดเจน 6. ครูผู้รับผิดชอบในโรงเรียนทุกคน ร่วมกันสร้างข้อสอบตามแนวข้อสอบของสทศ 7. นำแนวข้อสอบ NT และ ONET ไปใช้ในชั้นเรียนให้นักเรียนคุ้นเคย และมีประสบการณ์การทำข้อสอบ 8. ผู้บริหารกำหนดปฏิทินการนิเทศภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ชัดเจน 9. ผู้บริหารติดตามการนำข้อสอบ Pre-NT และ Pre-ONET ไปใช้ในสถานศึกษา การนำข้อสอบ Pre-NT และ Pre-ONET ไปใช้ในชั้นเรียน ติดตามผลการทำงานของครูผู้รับผิดชอบทุกระยะอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ดำเนินงานบรรลุตามแผนงาน หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ทันเวลา 10 จัดกิจกรรมให้ต่อเนื่อง O-NET และ NT ก่อนถึงสัปดาห์การสอบจริงในเดือนกุมภาพันธ์ 11 จัดสอบเสมือนจริงในโรงเรียนโดยใช้ข้อสอบ กระดาษคำตอบ การคุมสอบ เวลาสอบเสมือนจริงทุกประการ โดยใช้ข้อสอบตามแนวของสทศ บันทึกผลการสอบ ตรวจคำตอบและวิเคราะห์ผลการทดสอบ เพื่อปรับปรุงแก้ไขนักเรียนก่อนวันสอบจริง 12 ประชาสัมพันธ์ความสำคัญของการสอบ NT และ O-NET ทุกสัปดาห์ และ 13 โรงเรียนให้รางวัลนักเรียนที่มีคะแนนสอบสูง และมีความก้าวหน้าสูง กำหนดเป้าหมายการสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ของโรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล กลุ่มสารวิชาทั้ง 4 กลุ่มวิชามีเป้าหมายเทียบกับคะแนนเฉลี่ยในปีรอบการสอบที่ผ่านมาดังนี้ กลุ่มวิชาภาษาไทยปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 63.36 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 กลุ่มวิชาอังกฤษปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 29.26 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 36.33 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 และกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 53.41 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 กำหนดเป้าหมายการสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ของโรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล กลุ่มสารวิชาทั้ง 4 กลุ่มวิชามีเป้าหมายเทียบกับคะแนนเฉลี่ยในปีการสอบที่ผ่านมาดังนี้ กลุ่มวิชาภาษาไทยปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 51.70 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 กลุ่มวิชาอังกฤษปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 25.16 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 24.76 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 และกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 28.32 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 กำหนดเป้าหมายการสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ของโรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล กลุ่มสาระรายวิชาทั้งสองกลุ่มมีเป้าหมายเทียบกับคะแนนเฉลี่ยในปีการสอบที่ผ่านมาดังนี้ กลุ่มรายวิชาด้านคณิตศาสตร์ปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 88.90 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 กลุ่มรายวิชาด้านภาษาไทย ปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 92.25 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 กำหนดเป้าหมายการประเมินความสามารถในการอ่าน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ของโรงเรียนร่องคำวิทยานุกูล ตามผลรวมคะแนนเฉลี่ยทั้งสองสมรรถนะ มีเป้าหมายเทียบกับคะแนนเฉลี่ยในปีการสอบที่ผ่านมา ดังนี้ ด้านการอ่านออกเสียงปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 94.73 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 ด้านการอ่านรู้เรื่องปี 2566 คะแนนสอบเฉลี่ย 84.52 โดยในปี 2567 มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ 3